สวัสดีครับ วันนี้ครัวปึงปังมีเมนูอาหารว่างมาฝากครับ เป็นเมนูล่าเตียงสุกี้ยากี้ครับ ส่วนผสมของล่าเตียงก็มีดังนี้ครับ กระเทียม ต้นหอม ขึ้นช่าย แครอท ผักกาดขาว ไข่ไก่ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ วันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ สูตรกวางตุ้งครับ ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ เอ้า เดี๋ยววันนี้เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ผมก็จะตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากกระทะร้อนแล้ว ผมก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ น้ำมันเริ่มร้อน ผมก็จะใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้มันหอมก่อน หลังจากกระเทียมเริ่มหอม ผมก็จะใส่เนื้อไก่บดลงไป เราจะเปลี่ยนจากเนื้อไก่บดจะเป็นกุ้งบดหรือว่าจะเป็นหมูก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบไก่ใกล้จะสุกแล้ว ผมก็จะใส่แครอทลงไป เพราะว่าแค่ใส่ที่ผมใส่แครอทก่อนเพราะว่าแครอทเนี่ยมันจะสุกยากกว่าอย่างอื่นครับ อันนี้ไก่เริ่มจะสุกแล้ว ผมก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้ สำหรับวันนี้ผมใช้สุกี้สูตรกวางตุ้งครับ ตาพันท้ายนรสิงห์ถ้า FC ของผมถ้าอยากชอบเผ็ดๆรสจัดๆเอานี่เลยครับ สูตรพริกกะเหรี่ยงนะก็ตาพันท้ายนรสิงห์อีกเช่นเคยนะอันนี้ผมใส่สูตรกลางๆดีกว่า ผมก็ผัด อันนี้น้ำจิ้มมันก็จะเริ่มแห้ง เพราะว่าเนื้อไก่ได้ดูดซึมของรสชาติของน้ำจิ้มไปแล้ว ต่อจากนั้นผมก็จะหรี่ไฟอ่อนเล็กน้อย อย่าให้ไฟแรงไป แล้วก็ ผมก็จะใส่ผักกาดขาวครับ วันนี้ผมเอามาสับชิ้นเล็กๆครับผักกาดขาว ขึ้นช่ายครับ แล้วก็ต้นหอมครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะอันนี้ว่าผมผัดไส้เนี่ย ผมจะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน ระหว่างรอเย็นเนี่ย ผมก็จะนำไข่มาทำเป็นตะข่ายเพื่อที่จะเอาไส้มาห่อครับ ตอนนี้ เราจะเอาไข่มาทำเป็นตะข่ายครับ ส่วนผสมของไข่ของผมจะใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่ครับ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยหนึ่งช่วยสีสันให้มันสีเหลืองหรือเข้มขึ้น แล้วก็มันจะเหนียวด้วยกับแล้วก็ผสมไข่ไก่ครับ เราก็ตีไข่ให้เข้ากัน ไข่เป็ดเนี่ยไข่เป็ดไข่แดงเมื่อมันจะเข้มสีเข้มกว่าไข่ไก่ ผมก็เลยมาผสมกับไข่ไก่ ตอนนี้เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อน ผมก็จะใช้กระดาษเอาน้ำมันเช็ดก็พอครับ ตอนนี้ว่าเราจะทำเหมือนกับตะข่าย เราจะใช้นิ้วมือทำเป็นตะข่าย เพราะว่าเราจะใช้นิ้วอาหารไทยโบราณเขาก็ใช้นิ้วมือมาตลอด แต่ก่อนใช้เราก็ล้างให้สะอาด เพราะว่าเราอาหารเนี่ยมันต้องผ่านความร้อน อีกทีหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรค แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านความร้อนเนี่ย เราไม่สมควรที่จะใช้นิ้วอย่างนี้ครับผม อันนี้เราจะเทสก่อนว่าหรือลองดูว่ามันได้ไหมกระทะร้อนไปไหมเย็นไปไหมเดี๋ยวผมจะลองเทสดูครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บเดียว อันนี้ได้ครับกระทะได้ครับ โอเคครับ ผมก็ใช้นิ้วลงไปครับ อันนี้ได้ที่แล้วมันสุกแล้วก็พลิกข้างพลิกครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็คว่ำพักทิ้งไว้ครับ ผมก็ทำเอาไข่เนี่ยมาทำเป็นตะข่ายเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็เอาไส้ที่ผมพัก ทิ้งไว้เนี่ยมันเย็นแล้ว ผมก็จะมาห่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูล่าเตียงสุกี้ยากี้ของผมวันนี้สำหรับทริปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝาก อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย